สวัสดีครับสวัสดีครับผมสร้างจอยอีสานบ้านของเฮาครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านครับผมครับผม ค่ำคืนนี้หลังจากเลิกการเลิกงานมานะครับเนาะก็ได้มาทำ เมนู อ่อมเครื่องในไก่แล้วครับผม มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินนำกันครับผม อ่อมเครื่องในไก่นะครับเนาะใส่บักแข้งใส่ผักนำแน่ครับผม ครับผม ก็ล้วนๆไปที่ว่าเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย หน่อยก็มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย จะอ่อมเครื่องในไก่สู่พี่น้องกินแล้วครับค่ำคืนนี้ครับผม เปิดเบิ่งจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ครับผมก็ใกล้จะสุกแล้วพี่น้องก็เอาไข่ใส่อีก2หน่วยเนาะครับเนาะครับผมอ่อมเครื่องในไก่ อ่อมเครื่องในไก่ครับผมเอาไข่ใส่อีก2หน่วยครับผมพี่น้อง ครับเข้ามาเด้อผู้ทั้งไกลทั้งไกลครับผม มาอยู่มากินนำกันครับผมล้างไม้ล้างมือมาครับผมคิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกทุกท่านครับผม บ่ว่าสิเป็นทางไกลทางใกล้ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมที่เข้ามาติดตามครับผม ครับก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามเป็นถือว่าเรียบร้อยนะครับพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ำคืนนี้ครับผม ครับผม กลับมามามาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนครับผม สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม